สวัสดีทุกท่านข้าพเจ้าธงไสปีศาจเป็นเมืองลาวเนาะตอนนี้เรามาที่ ยอดภูกระดึง เนาะ เดี๋ยวจะนาสิไปพาไปถ่ายรูปที่ยอดภูกระดึงกัน เนาะเป็นภาพยอดภูกระดึงแต่ตอนนี้ เบิ่งคนมาเป็น 3,000 กว่าท่านเนาะเต็นท์เต็มเลยเต็นท์น้อยเต็นท์ใหญ่ คนเต็มแต่อันนี้มันอยู่ที่ยอดภูกระดึงนี่เราเดินมาฮอดนี่ก็คือ จากตีนเขามาฮอดนี่ก็คือ8 กิโลเมตร ผู้คนมาเยอะแยะมากมายเนาะบ่แม่นสิมาน้อยๆคน ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับลงเดินลงอีกทีหนึ่ง แล้วก็คือตอนนี้กำลังเป็นขั้นตอนในการ ชั่งกระเป๋าก่อนเพราะว่าต้องให้เขาเจ้าเอาลงให้ว่าซั่นให้เจ้าหน้าที่เอาลงให้ คนหลายแห่งอีหลี 3,000 กว่าคน อลังการนี่คือกลุ่มสีส้มของ SR Network นี่คือกลุ่มของพวกเราแล้วนี่
มาครบยัง
เนี่ยกระเป๋าหมดยังเจ๊ หมดแล้วเนาะโอเคถ้าหมดแล้วก็ มารวมกันทีเดียว
เดี๋ยวเราก็จะลงพื้นล่าง
เราไปถ่ายรูปนี้ก่อนเนี่ย
ใช่
แต่ผ้าอย่าลืมผ้าด้วย เอาน้องตัวไม่ฝากนี่วะ
ไม่ครับ
โอเค <laughs> แค่ครูกันดาก็โอเคแล้วนะ
มันก็มีอะไรมีอะไรมันกระเป๋า
ไม่ใช่ ในกระเป๋าบ่ โมโหในกระเป๋าดิวะ กระเป๋าเป้
ครั้งที่แรกนะมา5ขากลับไป9แสดงว่าทุกคนมีประสบการณ์ของชีวิตขึ้นมาแล้วใช่ไหม หนักอะไรหนักตัวเองหรือหนักสัมภาระ
มา
หนักของที่ไม่จำเป็น
ใช่ไหมคะนั่นแหละที่หลังน่ะมีแต่เสื้อในกางเกงในปีนขึ้นมาอย่างเดียว
<laughs> ก็หนักคนอื่นอีก
ใช่เห็นไหมคะ
คนอื่นจะมาไม่ถึงไหน
เป็นอะไรเป็นบทเรียนว่าต่อไปนี้เราจะต้องเดินทางแบบมืออาชีพ เราจะไม่เอามือสมัครเล่นละทีเนี้ย
<laughs>
ตอนนี้เรามาลองมืออาชีพดู
แล้วรอบหน้าจะทัวร์มาใหม่
ใช่รอบหน้าเราจะจัดทัวร์มาใหม่นะคะ
ผมก็จะมาด้วย
เพชรเมืองช้าง
ครับผมมาส่งถึงตีนเขา
รอบหน้า เราจะมานอนสัก3 คืน 5 วันจะพาลุยสถานที่ ที่นี่หมดเลย
เออ
สนุกอย่างเดียวใช่ไหมคะเห็นไหมวัย60ยังสนุกได้เลยอ่ะนับภาษาอะไรกับพวกเรา
เออ อืม ผมเพิ่งเข้าใจแล้วผมเพิ่งเข้าใจว่าทำไม60ถึงฟรี
25 ใช่ไหม 60ถุงฟรีใช่ไหม
อากาศดีมากครับ อากาศดีมาก สุดยอด นี่คือจะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะ เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวทั้งหมดเลย เนาะ เตรียมตัวครับ คนเยอะแยะมากมาย
แล้วอันเท่าไหร่นะจะจ่ายเลย ไม่เอาฉันให้เลยเธอ ใส่เพื่อนหามึงเท่านั้นนี่ของฉันค่ะ
ไปโฆษณาคนอายุ 60 ไม่ต้องเสียตังค์นะ
อืม